มื่อคืนนี่ได้นอนซีโมงพี่น้องเอ้ยพอเข้าได้ดึงเอาใส่มันออกมามืดเลยเนาะมันจะลุกกระลุกโบแหง้งเนาะแต่เมื่อคืนนี่ปลาทีิโตเนาะตอนไฟลุกว่าว่าว่าบริทไายเนาะเพราะว่าเฟ้อเลยนะพี่น้องเขียวเอาน้ำม,มาคดเนะาะเมื่อคืนนี่งานนักเลยพอเถ้าจันทร์พอเถ้าจันทร์สบายเนาะเราคนสึกบสบายเราไปอุดยุง่งเนาะบนเอใจว่าเมนพอเถ้าจันทร์หรือว่าเมนเถ้าบุเนาะบานุนว่าเมนเถ้าพอเถ้าจันทร์เนาะ ขอจูงมือพาเด็นคุกมทาสักจุดมาแล้วพี่น้องเอ๋ยหนึ่งซับหนึ่งไหลหนึ่งแท่เพื่อเป็นกำลังใจสบายดีเนาะสบายดีเอซีแฟนพันแท่เผาต้องเหลืองเนาะทานจะนินเสียงนกเสียงหนูเนาะปาดงพงไพรเนาะ ที่มีควันขึ้นมาเน,ะนะาะมอคืนนี้วกเขาก็บได้รับไปนอนเนาะตั้งแต่สองโมงจนหอดสี่โมงเนาะเฝ้าติดตามเพราะว่าพอเท้าจันท์อูดยุ่งพี่น้องเลยเนาะพอเท้าจันท์อูดยุงเดี๋ยวสิมีภาพบรรยากาศว่าเกิดยังขึ้นให้เบึงเนาะนี่เลยน้องพี่น้องสดๆจากทงไฮทงนา <c oughs> ปลาดงพงไพ่เผาพัน ต้องเหลืองอพี่น้องเนาะตื่นมากกัได้ยินเสียงนกเสียงนู้เสียงปูเสียงปีกเมื่อนี้พกเข้าสองคนเนาะสีมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมยามโมบานลับแลพี่น้องเนาะโมบานลับแลและบรรยากาศจะเป็นจังไหนก็ฝาก f c ติดตามอเนี้ยเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้า <Billie S 2> eh, น ENTS, 네่องน้องห้อยเนาะน้องห้อยอยากกบบานเนาะแต่จำเป็นต้องไปส่งเพราะว่าบาวนำบอยักบังคับเนาะนี่ต่ว่าขันขจอยากมากหคอยดึงขจออกมาเธอเล็กละหน่อยเนาะมันคืนีนงานนักเลยพอาจันพร์พอจันท่สบายเนาะเรารู้สึกบสบายเราไปอุดยุ้งเนาะบนเอใจว่าเมนพอเถาจันทหรือว่าเม็นเถาบุเนาะบนนู่นว่าเเทาพอเถาจันท์เนาะ xem lục xem nô video mình đã cát sốt sốt nhung cái lái video này mọi đã nhung cái lái เมื่อคืนนี้สักทกเองก็น,นอนนี่เนาะกับน้องยงกับลูกยงสองคนเนาะส่วนทีมงานเานุ่นกับเบาบุญนำยังบเบาทันตีนเพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้นอนสี่โมงพี่น้องเลยพวกเขาได้ดึงเอาใส่มันออกมาเมื่อไรเนาะมันจะลุกกระลุกเบาแห้งเนาะแต่เมื่อคืนนี้ปลาทีเท่าเนาะตอนไฟลุกว่าว่าว่าบริไทเนาะเพราะว่าเฟอร์เลยนะพี่น้อง เกี่ยวเอาหนามมาคดเนาะนี่ก็มม่มั่นใจว่าเม็นมเมถาบุหรือพอเ่าจันทร์เป็นคนมาจูดเนาะมานูน่นว่าจูดไรนุง่งอันนี้ก็นามเนาะที่เขาเกี่ยมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แต่บ่งสถานการณ์แล้วอมันบลุกแห้งคือเมื่อคืนนี่เนาะเพราะว่าใส่ยังเขาดึงออกมาเมดเนาะเขางัดเอาน้ำไม่ใส่ข้างล่างข้างกองอ่ะ แล้วก็เอาน้ำขวดแถวตน้นไม้เนาะคือมันลุกหวาบหวาบหวาบวาบเลยไม่เท่าไม่เท่าบู้นะลุกมานั่งนเนาะเราก็บญาตเนาะสั่นทอดๆๆจนได้บอกปลาบุญนำมาปลอบใจเราพี่น้องเนาะป้าหนนพ่อไหนพี่น้องน,นี่ก็สิพอเป็นอย่างไงแหละเนาะสีมือบอ่ไหนแกวสีมือบ่อเท่าจันหรือซีมือไม่เท่าบู้เนาะ กว่าดังไฟเนะี่ยลูกยงกับท่านตีนเนาะคืนนี้นอนกับลูกยงสองคนงนี้เนาะสดๆเนาะบรรยากาศจากทงให้ของเผาพันธ์ตองเหลือง เสียงนกเสียงหนูเสียงปูเสียงปีกเป็นมนตเสนีอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะเห็ุให้เขาแบบเออรู้สึกว่านี่แหละปลามันให้ความอุดมสมบูรณ์เนาะที่จริงแล้วเขาบุคครบุกลุกบุคบครทำลายมันเนาะมันก็อยู่เพราะมันเนาะแล้วมันก็ให้ทุกจริงทุกอย่างกับธรรมศาสตร์ให้อ่สภาพแวดลลอมที่ดีให้อากาศดีเนาะให้คนมนุษย์ สมใสเนาะอันนี้ก็คือของนามเบาบน้เมาพี่หนุ่มเบาบนํำถีมาเห็ดให้เนาะเป็นผลงานของเบาบุนํำนี่มีหอยกัดบนไหนใจว่าหอยเงินหรือหอยนูพี่น้องหอยกัดแบบนี้นะนี่น่าจะโบเมนอันเด็กหน่อยกัดตีเนาะโบเมนหอยเงินกับหอยนูมากัดเนาะ กัดกินกับตุนเลยพี่เนาะตรงเมนโมเมนเงินกับเมนนู้เลยพี่น้องกัดแบบนี้นะเนาะกัดสะกัดทรายเลยเนาะ

้งนกเนี่ยจะยังไปหนึ่งเขานะ เบียดที่ขึ้นอยู่คือเบียดมุมมองมั่นพี่้องอืมันกระเบืออืม ยังคืออะไพี่น้องใส่ชีวิตกลางดงฟงไฟเนาะโชคดีที่เบาปน้ำเนาะมาพอข้าเจา้าล้วกาปพวกเรารุมข้าเจา้าให้อยู่เป็นจุดเนาะเพราะว่าโดยธรรมศาสตร์แล้วเผาตองเหลืองนี่จะบ่อยู่บนใดทีแบบท้าวอนเนาะแต่นี่ก็อยู่ มีครอบครัวบ,บาลนูนครอบครัวเมทัลบุเนาะแล้วก็พ่อพเทาจันเนาะและพิเศษม,มีเมทัลมันคือหนีเล่าสั่นทดๆเลยพี่อนเนาะและ้วมีเมทัลแพทเนาะเมทัลแพทเมทัลแพทแต่ถึงเป็นคนที่เคยอยู่คนเดียวเนาะบอกวุญน,นำกับระดมมาอยู่นำเนาะตือว่าจะดีใจนำกระจ้าเนาะ หรืว่าจะโบอึดโบหิวเนาะเขาจะเท่าเลยพี่น้องขันเบาบุน้ำบเบึงนี่ยากลาบากไยพี่น้องเนาะฉะนั้นผู้ใดสีซอยเลือเผาตองเลี้ยงเนาะผู้ใดสีซอยเลือเผาตองเลี้ยงผู้ใดสีอ่ามีน้ำจิตน้ำใจอยากให้เป็นอ่าวัตถุสิ่งของหรือว่าน้ำจิตน้ำใจเนาะก็จะลืมไปที่อ่าเฟซ เฟซบุ๊กบ่าวบุญนำเนาะพี่น้องเนาะเขียนว่าบุญนำแนะพงตนะะกุนะเนาะเขียนแบบภาษาลาวนะเนาะเขียนภาษาไทายนะเนาะบ่แบสระอุนอนกบุญเนาะบุญนำะนะนอนกนอนกอีกสระอําเนาะแล้วก็แพงตะกุนเนาะเพราะว่าบ่าวบุญนำนี่ซอยแท้เนาะซอยแท้บ่าวสักจิ้งนีม่มาติดตามเนาะมาเห็นการแคลนไหว สิ่งทุกอย่างเลยพี่น, see, น้องชีวิตอินทรีขจรมันเบาบุญน้ำเนี่ยครับพิสอบหมดเนาะหาเขาหานา้ำเนาะตลอดหอดเป็นญาติปัวพญาติหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะแมันเบาบุญน้ำได้ครับพิสอบหมดได้พี่น้องฉะนั้นผู้ใดอยากมีส่วนห่วมเนาะในการซอยเลือกขจรฮน แม่นอยากให้ประสานหาเบาบุญน้ำผู้เดียวแหละพี่น้องเนาะสักจิกเองกับมาบางข่างข้าวเนาะและสองสักจิกก็จะบอเปิดทับบริจาคยังทางสิงนเนาะหากพี่น้องอยากซอยสักจิกชาแนลกับมีแต่ว่าเบิ่งวิดีโอที่สักจิกชาแนลตั้งใจผลิตออกมาเนาะและ้วก,กนะ็กดไลค์กดแช์เนาะกดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกดแช์เพื่อบอกต่อเนาะ เพียงแต่เท่านี้เนาะทานก็สนับสนุนซักจิ๊กชาแน,นลเลยนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียง่นี้เนาะสิขอหนึ่งเข่าก่อนเนะาะหนึ่งเข่าเพราะว่ามื่อเนี้ยเขาสิเดินทางไปเมืองลับแล่พี่น้องบรรยากาศที่เป็นจังไรเดี๋ยวอย่าลืมติดตามไปพร้อมๆกันเนาะสำหรับมื้อนี้กับโบมี่ยังหลายเนะาะขออวยพรอวยไส้แด่ ผู้สมทุก่านจงมีความสุขนะความเจริญ